สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ช่องนี้ไม่ซื้อนะครับ ให้ความรู้เพียงอย่างเดียวนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเหรียญชนิดราคา 25 สตางค์ในสมัยรัชกาลที่ 9 ปีพ.ศ. 2539 เป็นเหรียญแบบหมุนเวียนนะครับ ที่มีราคาแพงถึงเหรียญละ 20,000 บาทนะครับ ถ้าสภาพใหม่ UNC นะครับ แต่ถ้าสภาพผ่านการใช้งานนะครับ ไม่ต่ำกว่า 10,000 บาทแน่นอนนะครับ เหรียญตัวอย่างที่ผมนำมาให้ชมอยู่นี้ก็คือเหรียญปีพ.ศ. 2539 แบบหมุนเวียนนะครับ ด้านนี้ก็คือทางด้านหน้าของเหรียญนะครับ ส่วนด้านนี้ก็คือทางด้านหลังของเหรียญนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบเหรียญตัวอย่างที่ผมนำมาให้ชมอยู่ณขณะนี้ยังไม่มีราคานะครับ เพราะ เป็นเหรียญปกติที่ไม่ได้มีลักษณะพิเศษอะไรนะครับ แต่เหรียญที่ผมได้พูดมาข้างต้นว่ามีราคานั้น เป็นแบบไหนชมภาพครับ ด้านหน้าของเหรียญนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าพระบรมรูปขององค์ในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ จะเอียงชิดมาทางซ้ายมือของเหรียญนะครับ จะไม่อยู่กึ่งกลาง ของเหรียญนะครับ ถ้าเป็นเหรียญปกตินั้นจะอยู่กึ่งกลางของเหรียญนะครับ ด้านหลังของเหรียญนะครับ ฐานของ ตัวปอปานะครับ จะชิดกับพุ่มไม้นะครับ และก็หางของเลข2ไทยและเลข5ไทยจะชิดกับฐานของเจดีย์นะครับ ให้สังเกตตามภาพเลยนะครับ ถ้าเป็นเหรียญปกตินั้น จะห่างนะครับ ให้สังเกตตามภาพเลยนะครับ ซึ่งเหรียญแบบนี้นั้น เคยมีนักสะสมประกาศรับซื้อหรือว่าตามหานะครับ แบบราคาที่ผมได้พูดไปข้างต้นนะครับ แต่ว่า ก็คงจะไม่นิยมทุกท่านนะครับสำหรับนักสะสมที่ชอบเหรียญแบบนี้นะครับ แต่ก็มีบางท่าน ที่ชื่นชอบนะครับ เหรียญแบบนี้มีราคาแน่นอนนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่นิยมทุกท่านนะครับ แต่ว่าถ้าได้พบเจอนะครับ เพื่อนๆเก็บไว้ให้ดีนะครับ อย่าทำหายนะครับ มีราคาอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับ เพราะว่าเป็นเหรียญแปลกนะครับ เป็นเหรียญหายากนะครับ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆน้องๆมีอยู่นะครับ ก็จงสังเกตนะครับ ว่ามีลักษณะ แปลก แบบเหรียญในภาพตัวอย่างที่ผมได้ขึ้นให้ชมไหมนะครับ ถ้าแปลกแบบนั้น มีราคาอย่างที่ผมได้พูดไปนะครับ แต่ว่าเรื่องราคาของเหรียญนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับช่วงเวลาด้วยนะครับ อาจจะมีขึ้น มีลงหรือว่าอาจจะเท่าเดิม หรือบางแบบนั้น อาจจะเลิกนิยมอาจจะเลิกมีราคา เลยก็ได้นะครับ แต่สำหรับเหรียญแบบนี้นั้น ผมเชื่อว่า มีราคาตลอดแน่นอนนะครับ